ผมขออภัยคนที่ชอบหนังไทยเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าคนดูเยอะมาก แต่บทมันค่อนข้างเฉยๆมากครับ และบทดูเบียวเกินไปจนความขลังของหนังมันลดลงไปเยอะมากจริงๆ แต่ชื่นชมหนังสนุกมากๆครับ ถ้าคุณไม่เสพเนื้อหาสนุกแน่นอน แต่ใครดูเนื้อหาไปด้วยเอาสนุกไปด้วยก็ ดูจบออกมาอาจจะรู้สึกว่า ลืมๆไปเลยนะครับ เพราะว่าดูไม่รู้เรื่องกับประเด็นหนังมากมายที่เหมือนจะเคลียร์แต่ไม่เคลียร์ และเส้นเรื่องของหนังที่มันแปลกๆจนแทบมึนกับหนังที่ขอแนะนำให้ดูเอาสนุก เสพความเสียวสยองเท่านั้นพอ เพราะรับประกันความสนุกว่าสนุกจริงกับคนอ เอ้ย ไม่ใช่พนอ
ผมบอกสารวัตรแล้ว ไอเด็กเนี่ยกับแม่มันเป็นพวกชอบเล่นของ
จิ๊บไม่กลัวมันเลยเหรอ
เราไม่กลัวหรอก เรามีของดี
เป็นหนังที่นำจุดขายอย่างความสยองสุดหวาดเสียวมาใช้ได้อย่างถึงเครื่องมากๆครับ กับการนำตัวละครพนอมาตีแผ่เรื่องราวมุมมองที่ไปที่มาของตัวละครของตัวเอง แม้จะเห็น บ้างแล้วนะครับในหนังของลองของนะครับ แต่เรื่องนี้เราได้รู้เลยว่าเธอเติบโตมายังไง มีจุดพลิกผันแบบไหน ทำไมถึงกลายเป็นคุณครูแบบนั้นใน หนังเรื่องลองของนะครับอย่างที่เกริ่นไปว่าหนังสนุกมากครับ แต่ว่าสิ่งที่เสียดายคือเนื้อหาของหนังที่ดูเรียบเกินไปหน่อย ปมตัวละครปมหนังเองก็ไม่ได้ซับซ้อนนะครับ หรือมีเนื้อหาที่ลึกอะไรมาก แต่ก็สนุกใช้ได้แม้เอาเข้าจริง ได้หรอกหลายส่วนเหมือนกัน ที่ดูแปลกๆขัดหู และดูน้ำเน่ารวมไปถึงเหมือนละครหลังข่าวไปหน่อย เลยทำให้รู้สึกว่า ไอ้ส่วนตรงเนี้ย เป็นหนึ่งสิ่งเลยครับที่ไปลดความสยองลง บทตัวละครเองก็มีความแปลกทั้งเรื่องของที่ไปที่มาในบางตัวละครนะครับ ทั้งความสัมพันธ์ทั้ง airtime ที่ดูจะไม่ค่อยเข้ากับตัวหนังมากนะครับ การตัดต่อจังหวะของหนังก็ไปกระทบ วิธีการเล่าเรื่องนะครับ แล้วก็ซีนอารมณ์ของหนังนะครับทำให้มันดูลดลงนะครับ จังหวะต่างๆมาดูลดลง วิธีการเล่าเรื่องลดลง นี่ถ้าขาดความแฟนตาซีและการเล่นของคุณใสนะ ของในหนังเนี่ย ผมว่านี่คือหนังที่เกือบแย่ ในแง่ของการเล่าเรื่องและบทนะครับ เพราะว่าเส้นเรื่องของมันของหนังเรื่องนี้มันมีแต่ช่องโหว่เอามากๆ แล้วก็ขาดเสน่ห์ของการเป็น หนังเล่นของคุณใสไปเลย แต่ทีนี้ด้วยความที่หนังมันใส่แฟนตาซีที่มากเกินไปครับ จริงๆไอ้แฟนตาซีมันก็ดีแหละ แต่ใส่มาเยอะเกินไป มันเลยมาทำให้ความขลังของตัวหนัง ของการเล่นของคุณไสยมันลดลงนะครับขาดความน่าเชื่อถือต่อคนดูกลายเป็นหนังที่เหมือนไล่มนต์ศาสตร์ใส่กันมากกว่าการเล่นของใส่กันนะครับที่ควรจะเป็นสิ่งที่เด่นแต่กลับไม่เด่นจนน่าเสียดาย ในด้านของเหตุผลของการกระทำตัวละครบางตัวก็ขาดการอธิบายนะครับทำให้หนังมีแต่คำถามเต็มไปหมดประเด็นที่ทิ้งไว้ก็เล่าไม่เคลียร์นะครับสิ่งที่ชื่นชมได้คือการเล่าที่ไปที่มาของพนอที่อันเนี้ยน่าชื่นชมในระดับมาตรฐานนอกนั้นการเล่าเรื่องและจังหวะต่างๆดันไม่เข้ากันอย่างน่าประหลาดครับสิ่งที่ผมแนะนำสำหรับคนที่จะดูเรื่องนี้ทำได้เพียงแค่บอกไว้ว่าดูเอาบันเทิงครับบอกเลยว่าโคตรสนุกอย่าเสพเนื้อเรื่องครับเดี๋ยวงงเดี๋ยวดูไม่เข้าใจขนาดคนในโรงเดียวกันกับผมออกมานะครับผมบอกตรงๆเลยดูกันเยอะมากแต่พอหนังจบทุกคนแม่งเดินคุยกันบอกว่าหนังโคตรสนุก แต่ไม่ได้ดีอะไรนะครับเพราะดูไม่รู้เรื่องผมไม่แปลกใจครับที่เขาดูไม่รู้เรื่องก็เส้นเรื่องแม่งยุ่งเหยิงซะขนาดนั้นน่ะ เลยมีการสับสนกันนะครับก็เข้าใจแหละดูเอาสนุกครับบอกเลยว่าสนุกสะใจเสิร์ฟความเสียวสยองได้อย่างเต็มที่แน่นอนแม้ว่าในหลายซีนจะออกเบียวเกินไปก็ตามนะครับมันเบียวทั้งคำพูดยันการกระทำของตัวละครเลยอะแต่สนุกไงครับบอกได้แค่ว่ามันสนุก ทีนี้ด้านงานสร้างบอกตามตรง ซี จี ลอยชิบหายเลยครับลอยยันฉากหลังเลยจนมองออกเลยว่าเฮ้ยนั่นมัน green screen ชัดๆมุมกล้องบางซีนก็นึกว่ากำลังดูละครหลังข่าวครับส่วนนอกนั้นเหรอทำมาดีหมดเลยครับทั้ง prop ทั้งการแต่งหน้า เสื้อผ้ากางเกงดูดีหมดเลยครับ นะแล้วก็การแต่งกายก็ทำได้ดีให้ดูเป็นศพอ่ะเออหรือโดนทรมานอ่ะทำได้ดีเลยเข้ากับความเสียวสยองเพิ่มบรรยากาศอารมณ์ได้อย่างดี sound ประกอบก็น่าชื่นชมแม้ในหลายๆซีนจะออกไปในทางหนังผีแต่ก็เข้ากันอย่างน่าประทับใจครับแต่สิ่งที่น่าชื่นชมที่สุดคงจะต้องเป็นเรื่องของการแสดงของนักแสดงที่สามารถถ่ายทอดมิติอารมณ์ตัวละครได้น่าสนใจและน่าจดจำได้ขนาดนี้โดยเฉพาะคุณเชอปรางครับ ด้วยบทและการออกแบบนะครับทำมาดีอยู่แล้วยิ่งมาเจอการทุ่มเทการแสดงของเชอปรางอีก ประทับใจมาก ทั้งแววตาสีหน้าทรงผมท่าทางการพูดทำได้น่าชื่นชมมากครับส่งรับบทกับนักแสดงคนอื่นก็ทำได้น่าพอใจด้วยส่วนแจ็คกี้จักรินบอกตรงๆว่านอกจาก airtime จะน้อยแล้วเนี่ยช่วงแรกๆไปจนถึงช่วงกลางๆเนี่ยการแสดงดูแข็งทื่อเกินไปหน่อยมีความแปลกปนมาด้วยครับโดยเฉพาะวิธีการพูดดูขัดหูและดูมีน้ำเสียงที่แข็งไปสักนิดนะครับไม่เป็นธรรมชาติแต่พอดูไปเรื่อยๆแล้วช่วงหลังแสดงได้น่าพึงพอใจมากๆครับเป็นธรรมชาติมากขึ้นส่งอารมณ์ไหลลื่นนะครับถึงบทจะแปลกๆก็ตามนะครับแต่ก็ทำได้ดี ส่วนน้องมิ้มรัตนวดี คนสวยของพวกเราก็ยังคงเด่นและเป็นประกายในสายตาคนดูอยู่นะครับอีกทั้งฝีมือการแสดงที่ยังคงทำได้ดีมีความคมส่งอารมณ์ได้ถึงขั้นสุดแต่น่าเสียดายครับที่บทที่ได้รับกลับขาดเสน่ห์และดูจะไม่ค่อยมีมิติเท่าไหร่นะครับแม้การแสดงจะดีแค่ไหนแต่บท บ้งก็ต้องรับไปตามสภาพนะครับส่วนนักแสดงท่านอื่นๆก็ได้รับบทก็เหมือนตัวประกอบนะครับเพราะว่าน่าเสียดายตรงที่การให้ความสำคัญกับตัวละครดูจะน้อยไปสักนิดนะครับสรุปง่ายๆก็คือบทแม่ง ไร้น้ำหนักนั่นแหละครับ อย่างที่บอกว่าผมแนะนำให้ดูเอาสนุกแต่ถ้า มองเผินๆหนังก็แอบเบียวนะครับถ้าคุณดูสนุกนะมันก็แอบเบียวเหมือนกันดูเอาสนุกพอครับรับประกันว่าสนุกแน่นอนครับส่วนคะแนนหนังเรื่องนี้เจ็ดเต็มสิบครับและคะแนนความสนุกของภาพยนตร์พนอนะครับ อีกหนึ่งแฟรนไชส์ของจักรวาลลองของนะครับเรื่องนี้ไว้ใจได้เลยว่าสนุกแม้บทจะค่อนข้างบ้งก็ตามนะครับแต่ถ้าดูสนุก ก็เอาคะแนนความสนุกที่ผมจะให้ไปพิจารณาได้เลยนะครับเอาคะแนนไปหนึ่งร้อยเต็มสิบครับข้าขอคืนพลังให้กับเทพสามตาเต็มสิบ ซีนนี้บทพูดแอบเบียวนะครับจนผมเผลอหลุดขำเบาๆออกมาเลยเอาเป็นว่าไปดูเถอะครับสนุกแน่รับประกันเลยแม้ว่าบทจะบ้งไปก็ตามส่วนใครอวยก็อวยไปเถอะผมก็อวยครับแต่อวยแค่เรื่องของความสนุกเท่านั้น แต่เรื่องให้อวยว่าหนังดีเนี่ยไม่หรอกครับไม่มีทางผมจะบอกได้แค่ว่าหนังนี้มันระดับกลางๆนะครับก็ขออภัยติ่งแฟนๆหนังไทยนะครับก็ ขออภัยด้วยที่รีวิวไม่ถูกใจท่านนะครับเพราะว่าผมชอบแค่ความสนุกแต่อย่างอื่นนั้นเกือบผ่านนะครับเกือบผ่านเลยส่วนใครฟังมาถึงจุดนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปถัดไปครับ ดูหนังให้สนุก Adios
ของมันจะติดตัวเองไปจนวันตาย
คิดถึงกูมากไม่ใช่เหรอ?